การให้เลือดผิดกรุ๊ปจะเป็นอย่างไร แล้วเลือดกรุ๊ปใดสามารถให้กับผู้ที่มีเลือดกรุ๊ปใดได้บ้าง สำหรับในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับทางท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี หรือหมอหมูนะครับท่านได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรับเลือดผิดกรุ๊ปนะครับโดยท่านระบุว่าการให้เลือดผิดหมู่แม้จะเกิดได้ยากเนี่ยแต่ถ้าหากเกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ผู้ที่ได้รับเลือดเนี่ยนะครับสามารถจะเสียชีวิตได้สูงมาก 30-60% เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะครับว่าเลือดของเราเนี่ยในกรุ๊ปใดสามารถให้ในกลุ่มใดได้บ้างแล้วถ้าให้เลือดรับเลือดผิดกรุ๊ปเนี่ยจะมีผลอย่างไรกับร่างกายนะครับ โดยท่านได้แจกแจง ชนิดของหมู่เลือดนะครับหมู่เลือด A B O ตามแอนติเจนและแอนติบอดีก็มีดังนี้นะครับ 1. สำหรับเลือดกรุ๊ป A เนี่ยก็จะมีแอนติเจน A อยู่บนพื้นผิวของเม็ดเลือด และมีแอนติบอดี B ในน้ำเลือด 2. เลือดกรุ๊ป B จะมีแอนติเจน B อยู่บนพื้นผิวของเม็ดเลือด และมีแอนติบอดี A ในน้ำเลือด 3. เลือดกรุ๊ป AB ก็จะมีทั้ง2แอนติเจนนะครับก็คือทั้ง A และ B อยู่บนพื้นผิวของเม็ดเลือดแต่ว่าไม่มีแอนติบอดี A และ B ในน้ำเลือดนะครับและ 4 ก็คือกรุ๊ป O กรุ๊ป O เนี่ยจะไม่มีแอนติเจน A และ B อยู่บนพื้นผิวของเม็ดเลือด แต่ว่ามีทั้งแอนติบอดี A และ B ในน้ำเลือดนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อใดก็ตามที่มีแอนติเจนและแอนติบอดีที่เป็นชนิดเดียวกันเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นชนิดเดียวกันเนี่ยทั้งคู่จะไปจับตัวกันและตกตะกอน นะครับแล้วก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงนั้นใช้ไม่ได้และแตกสลาย เช่น หากเราเนี่ยมีหมู่เลือด B นะครับซึ่งจะมีแอนติบอดี A ในน้ำเลือด หากเราได้รับเลือดหมู่ A แอนติเจนและแอนติบอดีจะตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดก็จะเข้าจับตัวทำปฏิกิริยาและตกตะกอนทันทีนะครับเป็นที่มาของภาวะเม็ดเลือดแตกนั่นเองนะครับซึ่งผลที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ ก็จะมีไข้หนาวสั่นเจ็บหน้าอกหัวใจเต้นเร็วความดันตกไตวายเฉียบพลันช็อกและเสียชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีนะครับ โดยการรับและการให้เลือดเนี่ย ก็จะสามารถทำได้ดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือถ้าคุณผู้ชมมีหมู่เลือด A ถ้าเราหมู่เลือด A นะครับเราสามารถรับเลือดจาก กรุ๊ป A กรุ๊ป O ได้นะครับ และสามารถให้เลือดในกลุ่มกรุ๊ป A และ AB ได้ 2 ถ้าหมู่เลือดเราเป็น B เราสามารถรับเลือดจาก B และ O ได้ และให้เลือด B และ AB ได้ 3 ถ้าหมู่เลือดของเราเป็น AB เราสามารถรับเลือดได้จากทุกหมู่เลยนะครับ ถ้าเป็น AB เนี่ยรับได้ทุกหมู่ แต่ถ้าจะให้เนี่ยเราให้ได้เฉพาะคนที่เป็นเฉพาะ AB เท่านั้นนะครับ และ 4 ถ้าเป็นหมู่เลือด O หมู่เลือด O เนี่ยสามารถรับเลือดได้จากหมู่ O เท่านั้น O รับ O ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ให้เลือดได้ทุกหมู่เลยนั่นเองนะครับ